สวัสดีพี่น้องบ้านเมือง มื้อนี้มาดามจ้วดจ๋าดนะพี่น้อง มากินลาบหมูกับผักกะเดาโล มะแข้งขม มะลิ้นไหม มะกระถิน มะโถ มีหมดสุผักพี่น้อง มาจ้วดจ๋าดนำเดียว อย่าเว้าหลาย จวด พู้นน่ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง นึ่งเองเนาะ ข้าวเหนียวต้องเอาลงมาทางเตอนี้ มันจะสะใจดี ลาบหมู มา ชิมเลย เนาะ เนื้อน้ำผักไทย มันแซ่บแฮงบ่ สวัสดีค่ะ คุณพรสรี บัวทอง วันนี้มากินลาบหมูกันค่ะ หวัดดียายเมย์ ลาบหมูผักไทยเยอะๆ วันนี้ซื้อหวยผัดไทย เอาพี่น้อง คำคอยอยู่อันเมืองไทยโอ้ย แซ่บมากค่ะ ยูมิค่ะ มาแซ่บเกาหลี เจ๊เมย์ ลาบหมู ผักอยู่ไทยไม่ได้กินหรอกค่ะ เขาส่งนอกหมด คนอยู่ไทยไม่ได้กินนะคะ คนอยู่เกาหลีกินก่อนค่ะ เขาส่งนอกหมดพี่น้อง ก้านมันก็กินนะคะ เป็นยา มันแพง สวัสดีค่ะเพื่อนเก่ง วันนี้เรากินลาบหมู เพื่อน ผักไทยเยอะแยะเลยค่ะ อร่อยแซ่บมาก ข้าวคั่วคั่วเอง พริกคั่วเอง อร่อยทุกอย่าง การกินสะเดาเมืองนอกที่ถูกต้องนะพี่น้อง ต้องกินก้านแก่ด้วยแพงมาซิตาคืออร่อยมากค่ะพี่น้อง เมนูนี้เนาะ เมนูอย่างกับแซ่บทุกเมนูพี่น้องเอ้ย มักอาหารอีสาน มักอาหารบ้านเฮา <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะเตือนอร่อยเลยสิสวัสดีค่ะคุณพี่ มื้อนี้ลาบหมูแซ่บๆกับมักลิ้นไหม ผักสะเดามักแข้งขม มีหมดทุกอย่างพี่น้องเก่งเข้าไปติดตามเราหรือยังใน YouTube มาดามจวดจ้าดอะน้ำเหรอ แล้วกินทีหลัง น้ำมันไม่ต้องทำไง นี่มันทำมันอร่อย มันแซ่บจริงๆนะพี่น้อง เพราะว่าเครื่องมันถึง มะเขือคั่วเอง เขาคั่วเองนะ สวัสดีค่ะคุณเจนนี่ มารับทานได้เลยนะคะ อร่อยมากค่ะ ครับ มาเลยค่ะ ผักสะเดาก็สิหักเอาหมดแล้วพี่น้อง พี่น้องบ้านเมือง แซ่บแท้ ถามว่าแซ่บบ่ ตอบได้เต็มปากเลยว่าแซ่บเนาะ มีสุผักเนาะ สวัสดีซาร่าเพื่อน สวัสดีค่ะพี่นิ่ม ถ้าเป็นบ้านเฮาเขาสิเผากันนะพี่น้องเนาะ เขาสิไม่เตากินเลย บางคนผักไทยยังไม่ได้กินเลย เขาส่งนอกหมดพี่น้อง <laughs> มันได้ราคาดีกว่าเดียว บ่แม่นได้ว่า ลือคนไทยกินนะ มาฮือคนนอกกิน ส่งนอกพี่น้อง แพง มะลิไม้หน่วยละ 300 หน่วยละ300 บาท บ้านเฮาหน่วยจะบาท มะแข้ง ห้าพวงหกพวงพี่น้อง 150ผักกระเดาสามก้าน 150มันต้องแพงเพราะมันนำเข้าเนาะเมื่อกี้เครื่องบิน ธรรมดาอยากกินก็ซื้อกินพี่น้องหาเงินซื้อผักเขาเอา <laughs> อยู่บ้านอุณาจังหวัดนครพนม หัดเว้าได้ผู้ไทยนี่หันบ่แม่นเว้าจั่งซั้นจั่งซี้เหรอ ได้หัดเว้าผู้ไทยใหม่ได้พี่น้องเอ้ย ภาษาผู้ไทยเนี่ยข้ามาเฮาบ่มีหมู่เว้าสิเว้าบ่เป็น เฮาต้องหัดเว้าเพราะว่าหยัง มันเว้าลาวเฮาอยู่นำคนลาวเฮาก็เว้าลาวหั้นน่ะ อยู่นำคนไทยก็เว้าไทยบ่ได้ลืมภาษาบ้านเกิดเด้แต่ว่า บ่มีหมู่เว้าเว้าผู้เดียวเว้าผู้เดียวหัดเว้าไปเรื่อยๆ คืออยู่บ่ มาสวัสดีค่ะคุณปองแปง มื้อนี้กินลาบหมูพี่น้องผู้ผัก ใส่ผักอะไร ลาบหมู เพื่อให้กินกระแซบลาบหมูพี่น้องข้าวโคโคใส่ อร่อยไหม อร่อยแป๋งอร่อยมาก <laughs> เจ้าอยู่บ้านหน้าอยู่คุ้มเลอ คอยอยู่บ้านหนูหน้าหมู่11คุ้มเลอว่ะ ซอยเฮิรนมึงอย่าเก่า แซ่บมากเลยแป๋ง ใส่ผักเยอะๆมันจะหอมผัก หอมเปรย์หอมป้อม ต้นหอมสะระแหน่ใบมะกรูดย่ำลงไป พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใน YouTube ให้เด้อปองแปงเด้อเพจมาดามจวดจ้าดเด้อ หมู่11บ่ เฮือนเกิดเดียวกับจักนี่ค่ะ จักก็เฮือนเกิดเดียวกับจักเฮา บ่ได้มือบ้านถึงก็จำทางมือได้บ้านได้อยู่เด้อ เนื้อสิพอเดียว มาอยู่หน้าหนาวอยู่บ่มื้อนี้ คือสิบ่ได้ไปหาเห็ดแล้วเนาะยามหนาว พี่น้องผักลาบหมูนะคะ ลาบยำเลือแซ่บน้ำน้ำ คนกินน้ำก็เจ้าก็ว่าแซ่บนะ ลาบหมูนะคะ กับผักกระเดาเนี่ยข้าวเดียวจะใช่ ลาบหมูผักกระเดา มะถั่ว มะแตง มะแขงมะเขือ <laughs> แม่นลูกยายปั่นตาน้อย <laughs> ลูกยายปั่นตาน้อย <laughs> ค่อยงามจะจำค่อยไปได้บ่ <laughs> สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิไปเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเด้อที่พี่น้องติดตามมาดามจ้วดจ๋าดทาง YouTube เนาะมื้อนี้ก็มีเมนูลาบหมูนะคะว้าวแล้วก็ไปเนาะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอเดี๋ยวใหม่เนาะ